สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้ค่ะโบจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมในย่านของบางหว้าภาษีเจริญค่ะ กับคอนโดมิเนียมที่มีชื่อว่าราชพฤกษ์คอนโดค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ในซอยราชพฤกษ์หกค่ะ อยู่ที่แขวงบางหว้าเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าบางหว้าค่ะ อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างซีคอนบางแค หรือจะเป็นเดอะมอลล์บางแคค่ะ และก็ยังเดินทางได้หลายเส้นทางด้วยกันค่ะ ใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางและไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกท่านด้วย และนอกจากนี้นะคะสำหรับคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ ยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษาและโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลพญาไทสามอีกด้วยค่ะ ภายในคอนโดแห่งนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ มีรปภดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็ยังมีฟิตเนสและสระว่ายน้ำให้กับทุกท่านด้วย ส่วนในห้องนะคะจะน่าอยู่ขนาดไหนตามขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่เราจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ อยู่ที่อาคารหนึ่งค่ะ ชั้นห้า ห้องเลขที่ หนึ่งสี่ห้าทับหนึ่งหนึ่งเก้า ในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหนตามเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะเดินเข้ามาค่ะ เราจะเจอกับพื้นที่ว่างนะคะ ที่นี่จะเป็นห้องเปล่าค่ะ ตรงนี้นะคะเดินเข้ามาฝั่งซ้ายมือค่ะ เราจะมีการต่อท่อน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถนะคะทำเป็นครัวได้ค่ะ จะต่อเติมนะคะ หรือว่าจะ built-in นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวได้เลยค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ไปดูกันต่อด้านนี้กันบ้างค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นพื้นที่กว้างเป็นพื้นที่ห้องเปล่า คุณสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด หก ฟุตได้นะคะ แล้วก็ยัง built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ จะวางเป็นโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะ built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าก็ยังมีพื้นที่แบบเหลือๆเลยค่ะ พื้นที่ส่วนฝั่งติดริมกำแพงแบบนี้นะคะ คุณสามารถ built-in นะคะ เป็นตู้โชว์ หรือว่าใครจะวางเป็นชั้นวางทีวี ก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันค่ะ พื้นที่โซนนี้นะคะยังพอมีพื้นที่เหลือๆให้คุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ จะเป็นฝั่งที่ติดกับกำแพงห้องน้ำค่ะ หรือว่าใครอยากจะวางนะคะ ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานก็มีพื้นที่ที่เหมาะสำหรับวางโต๊ะทำงานได้เหมือนกันค่ะ สำหรับพื้นที่ระเบียงของห้องนี้นะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยคุณผู้ชม และเขาจะมีประตูที่เป็นกระจกบานสไลด์แบบนี้นะคะ ให้คุณเนี่ยสามารถรับแสงธรรมชาติได้ และก็พื้นที่ว่างตรงนี้ค่ะ คุณสามารถนะคะทำเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ พื้นที่ซักล้าง หรือว่าไว้ตากผ้าก็ได้ และก็ยังสามารถรับวิวธรรมชาติจากบริเวณชั้นห้าได้อย่างดีเลยค่ะ
การเดินทางไปยังราชพฤกษ์คอนโด เริ่มต้นบนถนนราชพฤกษ์ขับตามทางไปแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยราชพฤกษ์หก ขับต่อไปอีก หกร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และที่นี่ค่ะกับราชพฤกษ์คอนโดหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้ค่ะสามารถพิมพ์สอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะหรือว่าใครนะคะอยากจะเข้ามาชมสถานที่จริงก็สามารถนัดหมายเวลาล่วงหน้ากับที่ปรึกษาการขายกันได้ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางค่ะให้คุณได้มาชมคลิปรีวิวแบบนี้นะคะที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะและเราไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะเรายังมีทรัพย์มือสองให้คุณได้เลือกอีกมากมายทั้งบ้านเดี่ยวอาคารพาณิชย์และคอนโดมิเนียมพร้อมกับบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ อี พี หน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ